มันเหมือนฝนตกเมื่อวันสองวันก่อนนะ ยังมีน้ำอยู่
มึงดูที่บ้านไม้สนที่มันตัดไม้สนไว้ปุ๊บ แล้วมันสร้างบ้าน มึงดูเนี่ย สนส่ง ดูเลย
คือขอแบบกำลังใจเห็ดดอกเล็กๆ เห็ดอะไรก็ได้ สักนิดหนึ่งก่อน มันคือเห็ดอะไร
เห็ดสน
ไม่ใช่หรอก มันดอกเล็กๆ เหมือนเห็ดไอ้นี่ทั่วไป
ไม่ใช่เนี่ย ดูดิ
ขึ้นเต็มเลย
มันน่าจะเป็นเห็ดสนแหละ เพราะมันไม่น่ามีพิษ เพราะว่าสน เห็นไหม สนมันลง
ไม่ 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 เราเอาหาเห็ดที่เรารู้จักดีกว่า เดินต่ออีกหน่อย อย่างน้อยมันก็มีความหวังขึ้นเรื่อยๆแหละ ไม่ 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 ดอกเดียว แต่ผมว่ามันน่าจะเป็นเห็ดที่กินได้ ยังไม่ได้แคะ เพราะว่าเนี่ย เห็นป่ะ มีรอยแคะใหม่ เนี่ย แคะใหม่วันนี้เลย แล้วก็เนี่ย มีเห็ด เดี๋ยว เดี๋ยว อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง
เคลียร์ไง ไม่ได้ถอน
เดี๋ยวผม อันนี้ถ่ายวิดีโอไว้ก่อน เดี๋ยวจะถ่ายรูปอีกรอบ อีกรอบ
กินได้แน่
อันนี้ตัวนี้น่าจะกินได้นะครับ เพราะว่าไอตัวใกล้ๆกันเนี่ย มีรอยเขาเพิ่งแคะไป
กินได้แน่นอน
มีรอยหนอนกินไปแล้วหรือเปล่า หรือรอยแตก
แต่น่าดู ดูแล้วน่าจะมี
ดูข้างใต้ว่ามันเป็นครีบหรือเป็นรู ถ้าเป็นรูอะน่าจะเป็นเห็ดผึ้ง กำลังตุ่มๆเลยนะ เป็นรู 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 เห็ดผึ้ง เนี่ยเห็ดผึ้งหวาน ผมว่าใช่ เดี๋ยวเอาไปดูเซิร์ชในเน็ตอีกทีหนึ่ง เก็บ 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 เก็บก่อน เดี๋ยวหาอีก พี่มิ้น
คุยกับผัวอยู่
เหรอ เดี๋ยวหาอีก มันมีรอยคนเก็บแล้วเนี่ย อันนี้ของคนอื่น คือคนอื่นเก็บ แต่ผมว่ามันต้องมีอีก หาต่อ หาต่อ หาต่อ
ต้องตาดีจริง
นี่ นี่ นี่
เฮ้ย แดงมาก
นี่ นี่ นี่
ว้าว เฮ้ย หลายดอกเลย
พี่มิ้น
ดู
<laughs>
ว้าวว้าวว้าวเฮ้ยได้กินได้กิน
ได้กินได้กิน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่
ไม่ใช่เองนู่นนู่นนู่นนี่นู่นนู่นนู่นอ่อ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 นพี่มิ้นใจเย็นนู่นน่ะใต้ไม้เห็นไหม
จอก่อนนี่ไปจองก่อน
อ่อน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 อันนี้อ่อนอ่อนแต่ว่าไอ้สองดอกนั้นเมื่อกี้ตูมเลยสองดอกแรกเราได้ตูมอุ้ยนู่นอีกนู่นอีกมีอีกเป็นเปงเลยครับพี่น้อง ตรงนี้เหรอครับ นี่นี่ในดูข้างใต้นี่เห็นไหมเป็นเห็ดผึ้ง
กินได้
กินได้ครับ เพราะว่ามีรอยคนจอร์เจียเก็บแล้วก่อนหน้าเรา นี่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 ค่อยคนถ่ายคลิปกับคนหา
นี่ไง
ดอกอะไร
ใช่ไหมอะ
เอ้ยนู้นอันนู้นไม่มั่นใจสีมันเปลี่ยน มันเห็ดคนละอย่างกันอะเก็บใส่แยกอีกถุงปะ
อืม
แต่นี่นี่นี่พี่มิ้นพี่มิ้นนี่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 ไอ้เห็ดแก่ๆให้คนแก่ๆเก็บไป
มันก็แก่เหมือนกันนะเนี่ย
โอ้แต่สองดอกแรกอะอ่อนมากครับ
อุ้ยเดี๋ยวขอคอหาแม่ก่อนนะอุ้ยขาดดิว
ขอหาแม่
คอหาแม่นะ
อันนี้ผมเป็นตากล้องกับคนหา นี่นี่ฝั่งนี้เป็นไงบ้างฝั่งนี้เป็นไงบ้าง นี่ เราเจอแล้ว
ทัฟเฟิลเหรอ
ไม่เห็ดผึ้ง ดูรูรูข้างใต้ แต่ว่าอันนี้จะให้ดูว่าสองอันนี้แคฝรั่งตุมๆเมื่อกี้เราเก็บมาแต่ว่าตรงบ้านคน นี่สองดอกแรกดอกอย่างนี้ ตุมๆเราอยากได้แบบนี้ แต่ว่าเราจะหาไปเรื่อยๆเรายังไม่ทิ้ง เดี๋ยวค่อย ถ้าเราได้ตุมๆเยอะๆแก่ๆเราค่อยไปคัดทิ้งที่บ้าน คุ้มมากไหมพี่เม้นมาจิบไวน์ชิมบรรยากาศแล้วก็หาเห็ดในราคาค่ารถ50ลารี่เอ้ย50เคที่5 บาทเมืองไทย
แต่อันนี้พี่ว่ากินได้อยู่นะดิวดิว
ไม่รู้เหมือนกัน
มันดอกขาใหญ่อ่ะ
อืม
จริง
ไม่เหมือนดอกข่านะ
ๆ ไม่ดอกขา มันเหมือน
ไม่เหมือนเห็ดข่า
ขาบ้านพี่อ่ะ
เห็ดข่าเห็ดตะไคร้อะ
มีถุง
รู้อยู่
มีถุงเยอะแยะเลยนะดิว
รู้อยู่ในกระเป๋าด้วยอ่ะอ่ะ
อย่าเออเอออย่าเพิ่งอย่าเพิ่งทำไมไม่มีใครรับสาย
อืมหอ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 มมาก
อืมเดี๋ยวดิ
แต่น้องคนละ
พี่ว่าอันนั้นอะไรวะ
เดี๋ยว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 เมมเต็มเดี๋ยวเมมเต็มไม่ได้ซื้อเมมมาช่วงนี้โควิด ร้านปิดเราเหยียบเห็ดเหรอ ไหนเห็ดตัวไหนเห็ดผึ้ง เห็ดผึ้ง เห็ดผึ้งหรือเห็ดอะไร
เฮ้ยเป็นเปงเลยบาน
ไหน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 
ขึ้นบานตะเกียงเลย
โอ้ยโอ้ย
แห้งไปแล้ว
น่ายังได้
อ๋อนี่
ได้อยู่ เอา
เฮ้ยเนี่ย
แก่มา
พี่มิ้นพี่มิ้นพี่มิ้น
เหยียบแล้วน่ะ
นี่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 บ้านแกะแกะอุ้ยนี่พี่มิ้นพี่มิ้นนี่นี่ ตรงปลายเดียวนี่
กูว่าไอโชว์นี่เหยียบเห็ดแน่เลย
เออก็ถึงบอกว่าเหยียบปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
นี่นี่นี่ เมื่อกี้ดิเจอไว้ตรงนู้นตุมๆเลย
แก่แล้วดิว
เหรอ
อันนี้แก่แล้วเฮ้ย
นู้นดิไปเจอไว้ตรงนู้นตุมๆเลยมา
โอเคเดินเดินเดิน
ตามมาตามมา
เป็นเล่นนะเป็นโลแล้วเนี่ย
โอ้ย10 โลอ่ะวันเนี้ย
อันนี้เยอะอยู่นะเดี๋ยวดิว
เออมันเป็นเปงเลยเพราะเมื่อกี้ผมเจอตรงนู้น
นี่เนี่ย
มันแก่แล้วอันนี้แหละที่เขาชี้กันเมื่อกี้ เนี่ยนี่ก็แก่
มันแก่แล้วเดิน
เฮ้ยแสดงมันขึ้นเป็นเปงเลยเนี่ย
ได้
อืม
เออตรงนู้นอะตุมๆผมเจอไปแล้ว
เฮ้ยถ้าเปงไหนจะต้องเจอเฮ้ยกูตามตูด
เดินเดิน
เออพี่มิ้นอ้อมทางนี้ก็ได้ครับ
นะ
อ้อมทางนี้ก็ได้เมื่อกี้ทางนู้นดิวเดินไปแล้ว
เมื่อกี้ตกใจรู้ป่ะหรือว่ามึงตกหลุมนะ
โอ๊ยถ้าเธอเหยียบนะโชว์กู ไม่รู้จะพูดยังไง
มึงตกหลุมไงวะ
โอ้โหเนี่ยรอยโรยๆทั้งนั้นเลยอะเสียดายเราไม่มา
นี่รอยมันเก็บไปแล้ว
เนี่ยนี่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 อันนี้บานนะแต่ดิวเจอไว้ตรงนู้นนะตุมๆนี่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 พี่โจพี่โจเดี๋ยวเดี๋ยวดอกตุมเดี๋ยวดิวไปด้วยเดี๋ยวเอากล้องไปด้วย
เดี๋ยวพี่ไปเอา
ดอกบานเนี่ยพี่โจจัดการ
ไอเรื่องดอกๆเนี่ยพี่ชอบ
โอ้โหจะเอากี่ดอกล่ะพี่มิ้นพี่มิ้นนี่นี่นี่ดิวเจอตรงนี้ ตุมๆเป็นเปงเลย
แก่แล้วอ่ะเธอ
โอ้โหนี่ก็อีก ได้อยู่ได้อยู่
มันแก่แล้วขามันร่วงแล้วน่ะ
เหรอ
แก่ได้
ไหนดู
ไม่เอามันแก่
โอ้แก่ก็มัน
ขาวยิ่งแก่ยิ่งมัน
นี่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 ตรงนี้ตุมๆเลยครับพี่น้องเมื่อกี้ผมเจอไว้แล้ว นี่เนี่ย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 แต่ว่าดอกแรกที่เราเจอสุดตูม
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
นั่นมันดอกเล็ก
เอาก็ไงมันเล็กไง
เล็กยังตูม
กูชอบเด็กๆมันเด็กเนี่ย
เนี่ย เนี่ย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 
ดอกเนี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะเหยียบจะเหยียบ
ไอโชว์
<laughs> นิสัย
ไอโชว์จะเดินก่อนใครเขานะ
เออตามตู้เนี่ย เรื่องนี้ยอมเลย
นี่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  นี่พี่นี่อีกดอกหนึ่ง ดอกเนี้ยผมเห็นแต่ไกล กำลังไม่ เหมือนเห็ดโคนก็ประมาณอุ้มอุ้ม อะไรนะพะเยอพะเยอ
มันตูมเลยนะ
นั่นนะโชว์เดิน
ตุมตุมทั้งสองดอกแรกเรา
วะ
เห็นไหมน่ะใช่ไหม
ไม่ใช่
ขี้แมว
หลังจากเรา เก็บเห็ดเสร็จแล้วเราก็ มาเก็บแคฝรั่งต่อ แคฝรั่งแถวบ้านเราโรยไปแล้วเพราะว่ามันร้อนแต่ขึ้นบนมาบนเขาอากาศมันยังโอเคอยู่ ก็เลยยังไม่ ร้อนมาก บางต้นก็มีตุมๆต้นข้างบนในป่ามันตูม อันนี้โอเค นี่แคฝรั่ง นี่ต้นมัน
ลงถุงเห็ดนี่แหละ
นี่อันนี้เห็ด เห็ดผึ้งอยู่ข้างใน
ดอกมันบานนะแค่บาน
มันมีอยู่ตรงนั้นน่ะเธอ
เชื่อดิ สูงเหวต้องปีน
ต้องลง นี่ครับ เห็ดผึ้งมัน นี่ดอกอ่อนๆก็จะสวยหน่อย